สวัสดีค่ะสาวๆ ช่อง Renu วาไรตี้วันนี้พาเพื่อนๆนั่งเรือเที่ยววัดกัลยาและวัดระฆังนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราจ่ายค่าเรือแค่ สี่สิบ บาท แต่สามารถนั่งเรือนะคะข้ามฟากไปได้ สาม วัดได้แก่ วัดอรุณ วัดระฆัง และก็วัดกัลยานะคะเพื่อนๆ นั่งได้ทั้งวันจะนั่งเวลาไหนก็ได้ไม่จำกัดเวลานะคะ จ่ายครั้งเดียว สี่สิบ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปวัดกัลยาค่ะ วัดกัลยาคนเยอะนะคะเพื่อนๆ ก็เลยเก็บภาพได้น้อยนะคะ เนื่องจากมีคนไทยเชื้อสายจีนและคนจีนมาไหว้ ไหว้พระขอพรนะคะ เยอะมาก วันนี้เป็นวันตรุษจีนพอดีค่ะเพื่อนๆ นักท่องเที่ยวก็เลยเยอะเนาะ เรานั่งเรือกันค่ะ ชมวิวรอบๆแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ช่วงนี้พัดโชคดีหน่อยค่ะ พัดมาเที่ยวนะคะ นั่งรถไฟฟ้าจากสมุทรปราการ นั่งฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ไปเที่ยวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ สักการะไหว้พระทำบุญกันค่ะ หนึ่งวันสามารถเที่ยวได้สี่วัดนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าพัดตัดต่อเป็นนะคะ วิดีโอละสองวัดเพื่อนๆจะได้ไม่เบื่อสำหรับการรับชมนะคะ วิวรอบแม่น้ำเจ้าพระยาสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ มาครั้งนี้พัดโชคดีนะคะ นี่วัดกัลยาค่ะเพื่อนๆนะคะ เนื่องจากคนเยอะเนาะ ต่อมาเรานั่งเรือไปต่อที่วัดระฆังค่ะ ใช้ตั๋วใบเดิมราคา สี่สิบ บาทค่ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Renu วาไรตี้ด้วยนะคะ ช่องนี้ดีและมีประโยชน์ค่ะ สอนภาษาอังกฤษด้วยพาเพื่อนๆเที่ยวด้วย เพื่อนๆจะได้ <coughs> มี guideline ที่จะพาแฟนฝอของเราเที่ยวนะคะ เรือเขาจะจอดแวะให้อาหารปลาโดยซื้อขนมปัง ยี่สิบ บาทนะคะ เพื่อให้ปลาทาน พอปลามาอยู่ใกล้เราเราก็จะถ่ายเห็นตัวปลาแบบนี้เลยนะคะ กิจกรรมระหว่างนั่งเรือไปที่วัดระฆังนะคะเพื่อนๆเราก็จะได้วิว อ่า พัดมากับพี่สาวสองคนค่ะ ไกด์พาเที่ยวของเราในวันนี้นะคะ พี่สาวคนอยู่สมุทรปราการมานานแล้วค่ะนะคะ พี่สาวจะเชี่ยวชาญเรื่องการนั่งรถไฟฟ้าและการนั่งรถไฟใต้ดินนะคะ ทั้งสองนะคะ รถไฟฟ้าและรถไฟใต้ดินวันนี้นั่งฟรีทั้งวันเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ คนให้อาหารปลาก็สนุก คนโยนขนมปังก็สนุก ปลาก็อร่อยและอิ่มบุญไปด้วยกันเลยค่ะ แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เรือวิ่งเยอะคลื่นก็จะมีเรื่อยๆนะคะ แต่พัดไม่เมาคลื่นนะคะ รอบนี้นะคะ ถือว่าโชคดีค่ะ สองพี่น้องสนุกกันใหญ่ค่ะ ได้บุญด้วยนะคะ ไปกันต่อค่ะ หลังจากพักให้อาหารปลาแล้วนะคะ มุ่งหน้าไปวัดระฆังกันค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม Thank you for follow me. Thank you for like this video. ขอบคุณที่กดไลค์ให้นะคะ Don't forget to subscribe อย่าลืมกดติดตามนะคะ นั่งเรือไปเรื่อยๆค่ะ ใกล้ๆเองนะคะ ส่วนมากจะเป็นคนไทยนั่งเรือลำนี้นะคะเพื่อนๆ ชาวต่างชาติมีนิดๆหน่อยค่ะ อ่า ก็จะมีเรือของนะคะ ทหารเรือนั่นเองค่ะ ชมวิวรอบแม่น้ำเจ้าพระยาไปด้วยกันนะคะ เราสามารถชวนคุณฝอคุยชวนคุณฝอเที่ยววัดกัลยาและวัดระฆังได้นะคะเพื่อนๆ สามีพัดยังไม่เคยมาเรามาถึงแล้วค่ะวัดระฆังหลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะคะ มีโรงเรียนสตรีวัดระฆังที่นี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ อืม สวยมากค่ะวัดไทยนะคะ ใกล้ๆเดินทางสะดวกนั่งเรือ สี่สิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ พระองค์ใหญ่ไหว้พระขอพรกันค่ะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะคะ พัดก็มาขอพรให้วีซ่าผ่านเร็วๆ ให้ได้บินไปนอร์เวย์ในเดือนกุมภานะคะ สามีรออยู่จะไปใช้ชีวิตที่ประเทศนอร์เวย์ค่ะ ไปค่ะ ไปเคาะระฆังกันค่ะ วัดระฆังก็จะมีสัญลักษณ์เป็นระฆังสีฟ้านะคะเพื่อนๆ พี่สาวพัดนะคะ นับไปด้วยเคาะไปด้วยได้ แปดสิบเอ็ด ระฆังนะคะ ส่วนตัวพัดเองบันทึกภาพการเคาะระฆังนะคะ ก็เลยไม่ได้นับนั่นเองค่ะ ตั้งใจเคาะระฆังไปเรื่อยๆนะคะ ทำบุญนะคะ คิดดีทำดีนะคะ ขอพรสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนา บางคนขอพรให้ร่มเย็นเป็นสุขใช่ไหมคะ บางคนขอพรให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ ทำบุญไหว้พระนะคะ หลังปีใหม่นะคะ ไม่ว่าจะทำช่วงเวลาใดก็ตามในวันที่เราสะดวก สะดวกเวลา สะดวกการเงินนะคะ พร้อมทั้งสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ เราได้บุญเหมือนกันค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โดยเฉพาะนะคะ คนไทยเราที่นับถือศาสนาพุทธนะคะ สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราได้ดีที่สุดก็คือการเข้าวัดทำบุญนะคะ เชื่อว่าสิ่งดีๆนะคะ จะย้อนกลับมาหาตัวเรา รวมถึงนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงและช่วย บำรุงพระพุทธศาสนาของเราให้อยู่ยัง ยืนนานไปจนชั่วลูกชั่วหลานนั่นเองเนาะ เพราะบรรพบุรุษของเราสร้างมาแล้ว เราต้องช่วยกันสานต่อให้ลูกหลานเราต่อไปค่ะเพื่อนๆนะคะ มาสองคนกับพี่สาวค่ะ ตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะคะ พร้อมเดินทางมาเที่ยวกันแต่เช้าเลยนะคะ พัดตัดต่อวิดีโอเป็นสามวิดีโอนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นขอบคุณกำลังใจดีๆจากเพื่อนๆนะคะ Renu วาไรตี้มาดามนอร์เวย์ ทั้งสอนภาษาอังกฤษทั้งพาเที่ยว เพื่อนๆจะได้มีไอเดียพาคุณฝอเที่ยวนะคะ คุณฝอบางคนไม่เคยมาประเทศไทย เพราะฉะนั้นเราเป็นเจ้าบ้าน เราเป็นเจ้าถิ่นนะคะ เราต้องเป็นไกด์พาแฟนของเราเที่ยวฝอของเราเที่ยวนะคะ ดูวิดีโอของพัด ดู YouTube ของพัดแล้ว สามารถบอกเล่าให้คุณฝอฟังได้ว่าการนั่งเรือจากวัดนั้นมาวัดนี้ ไหว้ตรงนั้นไหว้ตรงนี้นะคะ Amazing มาก ๆ ค่ะเพื่อนๆ เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับชาวต่างชาติ เพราะเขาไม่เคยเห็นวัฒนธรรมไทยของเรา เคาะครบแล้วนะคะ ตีระฆังครบ แปดสิบเอ็ด ระฆังแล้วค่ะ ก็ไปชมรอบๆกันต่อ